ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ ชาริสม่า 456 ชาแนล กับคำพยากรณ์ประจำเดือนกันยายน 2566 ค่ะ หวังว่าทุกท่านคงจะสบายดีทั้งกายและใจนะคะ ในเดือนนี้ค่ะจะมีการย้ายตำแหน่งของดวงดาวด้วยกันทั้งหมด 4 ดวง นั่นก็คือดาวเกต ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ และดาวศุกร์ค่ะ ซึ่งดาวแต่ละดวงเนี่ยก็จะมีพลังงานเฉพาะของตัวเองอยู่แล้ว เช่น ดาวเกตก็คือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การเดินทางไกล เทคโนโลยี ดาวอาทิตย์คือความโดดเด่น ความเป็นผู้นำ ความมีเกียรติยศชื่อเสียง ดาวพุธคือเรื่องของการสื่อสาร และดาวศุกร์จะเป็นเรื่องของความรักและการเงินค่ะ นอกจากนี้ดาวทั้ง 4 ดวงยังส่งผลกับแต่ละลัคนาราศีแตกต่างกันออกไปด้วยค่ะ ซึ่งชาจะพูดถึงรายละเอียดของดาวแต่ละดวงเป็นลำดับต่อไป และคำพยากรณ์นี้เป็นเพียงภาพรวมคร่าวๆเท่านั้น จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติ ขอให้ทุกท่านรับฟังเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ถือว่าเข้ามารับฟังและรับพลังงานดีๆจากช่องของเราก็แล้วกันนะคะ ลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้ค่ะ ดาวดวงแรกที่จะย้ายก็คือดาวเกตนะคะ หรือว่าหมายเลข 9 ค่ะ จะย้ายตั้งแต่วันที่ 9 กันยายนไปจนถึงวันที่ 4 พฤศจิกายนค่ะ ในครั้งนี้นะคะจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งการเงินค่ะ ซึ่งก็แปลว่าช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีเลยค่ะ ส่วนจะมากจะน้อยนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านค่ะ ชาต้องเรียนตามตรงอย่างนี้นะคะว่าคนเราแต่ละคนเนี่ยนะคะ สั่งสมบุญสั่งสมความดีมาไม่เท่ากันค่ะ หากว่าที่ผ่านมานะคะ คุณเป็นคนที่ประพฤติดีทำดี คิดดีทำดีขยันมานะอดทนค่ะ แล้วก็ไม่เคยเบียดเบียนหรือว่าคดโกงใครนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ การเงินของคุณก็จะดีงามงอกเงยมากเลย และบางคนค่ะ ที่มาของเงินก็จะมาจากต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าส่งออกหรือว่าด้านภาษาค่ะ รวมไปถึงเทคโนโลยีนะคะ และเครื่องรางของขลังของเก่าของโบราณค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ คุณควรคิดดีทำดีทำบุญบ่อยๆค่ะ ทำตามพลังงานดาวเพื่อส่งเสริมโชคลาภทางด้านการเงินนะคะ ลำดับต่อมาค่ะ เป็นดาวอาทิตย์นะคะ หรือว่าหมายเลข1ค่ะ จะโคจรเปลี่ยนตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 18 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 18 ตุลาคมค่ะ พลังงานของดาวอาทิตย์หรือว่าหมายเลข1นะคะ จะเป็นความเป็นผู้นำค่ะ ความโดดเด่นนะคะ แล้วก็มีความดื้อรั้นใจร้อนด้วยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ ดาวอาทิตย์ก็เป็นเจ้าบ้านครอบครัวของลัคนาพฤษภค่ะ ในครั้งนี้นะคะ จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งบริวารค่ะ ก็จะส่งผลทำให้ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น บางคนเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะได้เป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะ เป็นผู้ตัดสินใจในเรื่องสำคัญต่างๆของครอบครัว มีอำนาจในการปกครองมากขึ้นนะคะ จะต้องดูแลคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ คนในครอบครัวของคุณเนี่ย ก็ยังจะให้ความสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ จะยอมรับเชื่อฟังและอยู่ในโอวาทนะคะ สามัคคีกันดี น่าชื่นใจมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ดาวพุธนะคะ หรือว่าหมายเลข4ค่ะ จะย้ายตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 25 ตุลาคมค่ะ ดาวพุธนะคะ เรารู้กันดีอยู่แล้วสำหรับใครที่ดูดวงบ่อยๆเนาะ เราก็จะทราบว่าดาวพุธคือเรื่องของการสื่อสารเป็นหลักเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การเจรจาการขาย การเดินทาง การเปลี่ยนแปลง เอกสารสัญญาต่างๆนะคะ และนอกจากนั้นดาวพุธเนี่ยยังเป็นเจ้าบ้านบริวารกับการเงินของลัคนาพฤษภด้วยค่ะ ในครั้งนี้นะคะจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งบริวารค่ะ ซึ่งเป็นตำแหน่งเกษตรด้วยนะคะ ก็คือเข้าบ้านตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้พลังงานค่อนข้างมากเลยนะคะ ใครนะคะที่กำลังคิดว่าอยากจะมีรายได้เพิ่ม หาช่องทางการทำเงินเพิ่มนะคะ ให้คุณลองทำเกี่ยวกับเด็ก แฟชั่น ออนไลน์ ความทันสมัยต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับเทรนด์พวกนี้นะคะ อะไรก็ได้ค่ะ ที่จะต้องมีการอัปเดต อัปเกรดตลอดเวลาดูนะคะ เพราะว่านี่นะคะคือที่มาของเงินหรือว่าที่มาของรายได้ของคุณในช่วงนี้ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ดาวบริวารนะคะ เจ้าบ้านบริวารเนี่ยเข้าบ้านตัวเอง ก็จะส่งพลังงานให้ตัวคุณเนี่ยนะคะ ทำตัวเหมือนเด็กๆ หรือว่ารู้สึกเหมือนเด็กๆเลยนะคะ ก็คือรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเป๋าขึ้นมา มีทั้งความน่ารักไร้เดียงสานะคะ แล้วก็มีความเอาแต่ใจเข้ามาด้วยค่ะ ตัวคุณเองเนี่ยนะคะจะมีความคิดใหม่ๆในการจะทำอะไรบางอย่างค่ะ อาจจะเป็นไอเดียใหม่ๆในการทำเงินที่ไม่เหมือนใครก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าก็ควรระวังนิดนึงค่ะในเรื่องของความเอาแต่ใจนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ หรือว่าเป็นผู้นำครอบครัว หรือว่าเป็นหัวหน้าที่มีลูกน้อง หรือว่ามีคนที่อยู่ใน under คุณนะคะ ก็ควรวางตัวให้เหมาะสมกับอายุเพื่อความน่าเชื่อถือค่ะ และดาวดวงสุดท้ายนะคะ ที่จะย้ายในเดือนนี้สำหรับลัคนาพฤษภก็คือดาวศุกร์ค่ะ หรือว่าหมายเลข 6 ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ ดาวศุกร์ค่ะ เรารู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นเรื่องของความรักและการเงินค่ะ นอกจากนั้นสำหรับลัคนาพฤษภ ดาวศุกร์เนี่ยคือเจ้าบ้านตัวตนและอุปสรรคนะคะ จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งครอบครัวค่ะ ช่วงนี้บอกเลยนะคะว่าการเงินของคุณเนี่ยนะคะ ทั้งเงินและงานเนี่ย มั่นคงมากขึ้นค่ะ ฐานะความเป็นอยู่ของคุณเนี่ยจะดีขึ้นนะคะ มีทรัพย์สินเพิ่มพูนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดิน หุ้นส่วน อะไรต่างๆนะคะ หรือว่าของมีค่าเช่นทองคำนะคะ เป็นไปได้หมดเลย แล้วก็คุณเนี่ยจะเป็นที่พึ่งพาอาศัยของครอบครัวได้ด้วยนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับพลังงานของดาวอาทิตย์เลย แต่ก็จะมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มากขึ้นเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ขอให้คุณเนี่ยนะคะ ตั้งใจตั้งมั่นมีสตินะคะ แล้วก็ ทำตัวเป็นคนมีเหตุผล นะคะ เพราะว่าการที่คุณเนี่ยมีโอกาสได้ดูแลครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวพ่อแม่ของคุณหรือว่าครอบครัวของตัวคุณเองเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องดีทั้งนั้นค่ะ แม้ว่าในเดือนนี้นะคะ ดวงดาวเนี่ยจะให้พลังงานดีมากๆเลยทางด้านการเงิน ก็ยังมีเรื่องที่ต้องให้ระวังนิดหน่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าคนในครอบครัวนะคะ บางคนเนี่ยอาจมีเรื่องวุ่นวาย มีปัญหาบางอย่างนะคะ ที่จะต้องมาขอความช่วยเหลือจากคุณ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นที่พึ่งพาอาศัยได้มากที่สุดแล้วในตอนนี้นั่นเองนะคะ แม้ว่าจะเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ คุณก็ต้องช่วยเหลือแบบว่าไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะ ขอให้คุณจำข้อนี้ไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยช่วยทุกคนนะคะ จนเบียดเบียนตัวเองทำให้ตัวเองเดือดร้อนเนี่ยในต่อไปเนี่ยนะคะ คุณก็จะไม่สามารถช่วยใครได้ แล้วก็จะไม่สามารถดูแลตัวเองได้ค่ะ สรุปเลยนะคะในเดือนนี้ค่ะ ชาวลัคนาพฤษภนะคะ การเงินดีมากๆค่ะ เพราะว่าดาวเกตเนี่ยนะคะ โคจรเข้าตำแหน่งการเงินแล้วนะคะ ใครที่ทำความดีมาตลอดนะคะ ช่วงนี้รอรับทรัพย์ได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าช่วงนี้อยากจะเสริมโชคลาภทางด้านการเงินนะคะ ลองไปทำบุญดูนะคะ ได้ทุกรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปวัดปฏิบัติธรรมนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิบริจาคอะไรก็ได้นะคะ ที่คุณสะดวกใจแล้วก็สบายใจค่ะ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ การทำความดีเนี่ยนะคะทำได้หลายรูปแบบไม่จำกัดค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ คุณก็จะมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นใช่ไหมคะ ก็จะเป็นมีความเป็นผู้นำมากขึ้นนั่นเองนะคะ แต่จะตามมาด้วยความที่ไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ในความเป็นผู้นำของคุณก็ควรจะมีสติและมีเหตุผลรับฟังคนรอบข้างค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ พลังงานของดาวพุธค่ะ จะทำให้คุณเนี่ยนะคะ มีความทำตัวเป็นเด็กเหมือนเอาแต่ใจนิดนึง เพราะฉะนั้นให้ระวังตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ที่มีอายุมากแล้วนะคะ หรือว่าเป็นผู้นำแล้วเนี่ย การที่คุณเอาแต่ใจนะคะ จะทำให้คนรอบข้างเนี่ยนะคะ เคารพนับถือคุณน้อยลงไปค่ะ และเรื่องสุดท้ายที่ต้องระวังก็คือเรื่องปัญหาของคนในครอบครัวนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่าช่วยเหลือได้แต่ต้องไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ และนี่ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนกันยายนนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมค่ะ อาจจะไม่ครอบคลุมทุกๆเรื่อง เพราะว่าเดือนนี้นะคะ มีดาวย้ายเพียงแค่ 4 ดวงเท่านั้นค่ะ ก็จะเป็น 4 เรื่องเนาะ แต่ถ้าคุณอยากดูดวงในเรื่องอื่นๆนะคะ ที่ชายังไม่ได้พูดถึง ตอนนี้ชาก็มีสิ่งดีๆค่ะ มาแบ่งปัน เป็นโปรแกรมดูดวงผ่านทาง LINE แอดฟรีนะคะ เป็นเวลา 30 วัน โปรแกรมนี้เนี่ยนะคะ จะมีความแม่นยำสูงมากๆเลย คุณสามารถรับสิทธิ์ทดลองใช้งานฟรีได้ตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. แอดไลน์ไปที่ @ซินแส อย่าลืมใส่เครื่องหมายแอดนะคะ @zinsae แบบนี้นะคะ 2. ใส่รายละเอียดของคุณลงไปค่ะ ก็คือวันเดือนปีเกิดนะคะ และสิ่งที่จะทำให้คำทำนายเนี่ยแม่นยำเข้าไปอีกก็คือเวลาเกิดของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ทราบเวลาเกิดนะคะ ใส่เข้าไปด้วยค่ะ 3. ค่ะ อันนี้สำคัญมากนะคะ เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ใช้งานฟรี 30 วัน ใส่โค้ดเชิญเข้าไปด้วยค่ะ นั่นก็คือ NANAT นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยลืมใส่โค้ดเชิญนะคะ คุณก็จะได้รับสิทธิ์ใช้งานฟรีเพียงแค่ 7 วันเท่านั้นค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ กดผูกดวงค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็จะสามารถตรวจดวงชะตาของตนเองในเรื่องต่างๆได้แล้วค่ะ แถมเมื่อเวลามีดาวย้ายตำแหน่งนะคะ โปรแกรมเนี่ยก็จะแจ้งเตือนและมีคำทำนายที่เฉพาะเจาะจงสำหรับตัวคุณเลยค่ะ เหมือนมีซินแสมาอยู่ข้างๆกายตลอดเวลาเลยนะคะ ถ้าโปรแกรมเนี้ยมีประโยชน์กับคุณแล้วคุณใช้งานแล้วคุณรู้สึกว่าชอบเนี่ยนะคะ คุณสามารถเติมเงินเพื่อใช้งานต่อได้นะคะ เมื่อครบ 30 วันแล้ว จะมีแพ็กเกจและโปรโมชั่นดีๆมากมายเลยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่อยากใช้ต่อก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ คุณสามารถลบโปรแกรมนี้ทิ้งได้เลยค่ะ หรือจะปล่อยไว้อย่างนั้นก็ได้นะคะ จะไม่มีการเรียกเก็บเงินเพิ่มใดๆ และไม่มีการขอข้อมูลที่เกี่ยวกับการเงินของคุณใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตรงนี้สามารถสบายใจได้เลยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองไปใช้งานดูค่ะ เพราะว่าความแม่นยำเนี่ยไม่แพ้หมอดูแม่นๆเลยนะคะ พูดไปจะหาว่าชาโม้ ลองไปพิสูจน์กันเองก็แล้วกันค่ะ ชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยมาคอมเมนต์บอกชาด้วยนะคะ และชาก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ท่านผู้ฟังของชานะคะ สุขกายสบายใจร่ำรวยเงินทอง มีแต่โชคลาภและสิ่งดีๆเข้ามา และอย่าลืมคิดดีทำดีเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ